สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าวันนี้ก็ มาเบิ่งยกยออีกแล้วนะคะ ตอนแรกพอเรามันถือเมื่อวานนี่ถือขนาดว่าซั่น ได้เป็นผู้ละพกสองพกได้บานนี่
ฟ้าฮ้อง ฟ้าฮ้องย้อนบ่มีบ่
เอาบ่ โอ้ถ้าผ้าห้องนี่บ่ได้ติ
อืม
ผ้าห้องเลย ไม่ว่าฝนสิตกมันจะบ่ขึ้นบ่
อืม
ถ้ามันแดดมันขึ้นติ
อืม
เอาบ่ไหวนี่เนาะ
มันต้องมีรักกระเดื่องยอเนาะ
เดี๋ยวป้าตึกโซบอยู่ดิมันจักอยู่ไส
มันอยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างใน ข้างในหรืออยู่ข้างนอก
กระดุมขาดข้างหลัง
กระดุมขาดดิ ตัวมือเช้านี่แหละ
อืม
ตัวกระดุมขาดมือเช้านี่
อืม
โอ้นั่นได้ป่ะฮะ
มันยัดถ่ายรูป บ่ได้ป่านเมื่อกี้บ่ถ่ายเลย ได้อยู่เนาะคงโลบาทเมื่อกี้นี่เนาะแล้ว
ป้าได้เครื่องโลโห
ของกูมันตึกกะ
ฮะ
เครื่องของเครื่องเนาะ
อ่า
มันก็คือ
อืม โอ้ถือบ่ ถือบ่
เดบาทนี้เบิ่งดูนี่เด
ใส่ใส่ โอ้
เอาคือเยอะกูหัวเขาคือก็ตึกกะของกู
เออ เออได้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 กัน
ก็
ฮะ ได้ได้บ่
หากระดูกหัก
อันนี้ได้ได้บ่
อืม
อันนั้นมันเป็นกระดุมบ่คือคือถือเท่านั้น
โอ้ย
โอ้เขาถือยาย
มึงบ่เมื่อที่อันนี้ มึงว่ามึงสิเมื่อหมอแบกไปแล้วเนี่ย
บังบังบัง
บ่แล้ว
อืม
ไปเมื่อบอกไป
ว่าหอยตัด
ถือบ่ถือบ่ โอ้ถือได้หายายนะ ถือได้หันเดี เฮ้อ
ตามได้มาคามรีบนะ
มีบ่เอาน้ำบักกะนันร้านลานมันขนาดมาแม่
เต็มของบ่
ไม่ยังรู้
เกือบเต็มติ
เพิ่ม
ซาว่าเต็มของพอได้
เกือบเพิ่ม
เกือบครึ่งว่าซั่นเกือบครึ่งของ
มีสองปีก็พอละโต๊ะ
พี่สองพี่แต่ตัวน้อยๆสักร้อย
นั่นนะเอา
ป้ารีบเลยคันนั้น คันกระดุงรีบเลย
ดีเจก็อยู่เฮือนอยู่ตัวเนาะ
มึงผู้จับถุงไว้
ถือว่ายาย
การจับถุงไว้ทางนี้ คุณแล้ว
เสียงฟ้าฮ้องมันไปบ่
ผู้นี้ว่าสิมาเบิ่งปลาเสื่อมบ่คือว่าบ่ถือ
อ้าพุทธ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 
โอ้โห พอดี
พุทธพุทธ พุทธกำลังตั้งออกมาพุทธ
พอ พอบอกเอาตัวนี้พอ
ไม่ยัง
เอานี่มาอีกไหม
พุทธว่าสิเดไปเอาในจอกคนมาเล่นปุ้ยอย่างไปแล้วโอ๊ย
ห้องหัน
ไปเพิ่งแน่ทางเทพอันโคตรยาย
อ้าวยกยอยกยอ ยกยอยกยอ
บ่มีจักตัว
มีมี
เอ้ย
มีหนึ่งตัว
เราผมมีปากเล็กดอก
ว่าอยากมาเบิ่งปลาเสื่อมผู้ใดเดี๋ยวนี้หัน
เออ
อันนี้ก็ว่าเบ๊ะผ้าคอยไปแน่ คำคำมาจากมา
แรกเราบอกไปเอาไปโอ้ยเนี่ยเอาของไอ้มดเนี่ยทุกบาททุกบาทไปเลย
มาจ่อปลาเสื่อมาติ
เออว่าสิว่าสิมาเบิ่งปลาเสื่อมกลางคืน
โอ้ น้ำไหลแห้งได้มองนี่ฮะ มันมาก่อนหมู่เลยเนาะก็ได้ก่อนหมู่เลยเนาะ
คือส่งบ่เป็นแต่อยากย่อแท้
ฮะ
เพิ่นก็คือบ่มี
โอ้ถือได้หาทางนั้น
เออยังว่าอะไร ทางนี้บ่คือบ่มีบ่มีตัวเต้นทางนี้
ทางนี้เดี๋ยว ทางนี้เดี๋ยวสั่นกำลังมาหาเดี๋ยวสั่นโอ้ย
มาป่ามันเรื่องหงด่างอะไรบอก
เจ้าหาก็ลงสองบาทหนึ่ง
ฮะ
ป่ามันเรื่องหงด่างเลยของมาขางจอบเจ็บจอบเจ็บจอบเจ็บ
ยกแล้วก็ยอยอแล้วก็ยก
เออ
ยกแล้วก็ยอ ยกยอ
ถ่ายก็ถ่ายอันอ้าอ้าค่ะละบ่เนาะปากก็ได้โอ้คือไปแค่บาดนี้สิบ่ไป
การเริ่มด่างหนึ่งคือด่างหนึ่งพ่อด่างแม่ด่าง
เอาเมื่อกับเจ้าของเฮ็ดคือเก่า
กระดุมอีกเสือปลาขามันฮัดก็มันนุ่มก็มันเงียง
อันเดสันโอ้ย เจ้าอยู่มาก่อนหมู่เจ้าต้องได้ เพราะว่ามัน น้ำไหลมาก่อนน่ะนะเจ้ามันอยู่เหนือ
จักแล้ว หลังเทื่อเพิ่นได้ทั้งนี้อยู่นี่ก็บ่มีเลย
ติ
เออมันมันมันมาแต่ใต้หั่นนะป่าฮะ มาแต่มาใต้เอาไปฝั่งนั้นแล้วก็
บ่
ผู้แลมันก็ขึ้นไปโค้งผู้แลลงมา
ติ ติ
อือฮึ
โอ้ฟ้าเสียงฟ้าพอนะ
ผู้เขาผู้เขาเจ้าไปจ้อเลือดพุ่นเฮงเจ็บ
โอ้กระดุงอันนั้นตั้งถือได้กระดุงอันน่ะถือถือ
มันกระดุ้งตัวนั้นถือ
เออ
คือบ่นั่นมันไปยากกว่าทางนั้นคือบ่ขวบไปไทย
ฮะ จัก
ตัวนี้มันบ่มันบ่มีหั่นนี่หั่นน่ะ
เด้
เห็นบ่ลังเทื่อมันก็ปลามาแต่ทางใต้มันก็มามาถึก
อืม บ่อันนั้นจังถือกระดุงอันน่ะ โยกบาทได้
เมื่อวานนี่อุ้ยตาสะอ่อนวานนี่
ติว่านี่ไว้จนซ่าเขาเจ้าซ่าเลยว่าถ้าเจ้าใด
โอ้ย เออ ยกขึ้นแต่ละบาทนี่โว้ยตาสะอ่อน
อืม
นี่โอ้ยขาวลากปลานวลไผ่
มื้อเช้านี่
อืมเช้ามามันถ่ายเนาะตอนเช้านี่ว่าเช้านี่เนาะ
โอ้ยมาอยู่หาบ่ฮอด
ปลาสะแงง
ข่อยมาข่อยเห็นเจ้าอยู่อันนี้ไม่พอหัน
มันสิงดหรอบ่ มันข้ามมันก็งดแล้ว
ติ โอ้ มันสิมีเป็นสวนถือได้หันบ่
ตาจัน
แล้วเนี่ยคอยจน หวยบ่เคย
ว่าได้ยินว่าอันโตหันได้หลายว่าซั่นปลาสังแงงแต่ปลาสังแงงว่าซั่น
แต่จะแย่งใจ
บ่อันกระดุงอันนี้ยังถือว่ะกระดุงอันนี้หาถือได้
กระดุ้งหมา
แต่มึงไปถ่ายมันก็เกือบไม่ดังนี่ได้
ดังใด
ดังน้อย
ติ เพราะว่าตั้งแต่มาหันมีแต่ตัวนี้มีแต่อันนี้ถือแต่แต่เลาะมาได้ตั้งแต่เขาเลาะไปจนฮอดพูน มีแต่อันนี้แหละถือ
มีสิ
ปลาลัดก็ลงใต้พุ่นบ่ติปลาลัดก็เลยติ
ได้ยังไกลๆหั่นน่ะ
ในแค่มีคำพี่เห็นเลย
ข้ามลาบอนคือนอนตาย
หลายจนปานนอนตายติ
มันซับตาจะขาวละเช้านี่โอ้ตาโต
ปลาติ สัตตาหัน
มันคือมันบอน มันหลอกแค่
ซ้อมมันบอนกันยอ
เออ
พกไปอันนี้กินก็เป็นพุทธจะเกือบโลกแล้ว
อ่า
รู้
ในห้องยายเพนบ่
บาทเดียว ตัวเดียว
ตัวเดียวติ
เดียวก็มี
ตัวเดียวก็ยากว่าแต่มันถือ มันได้ทุกบาทนะ
ร้อยบาทก็ร้อยสูงเลยสิ
โอ้
อันอยู่อยู่อันล่วงโต้งหันถึกแล้วสามตัวสิบบาทก็มาอีกตัวหนึ่งได้
โอ้
เหลือ นับคู่อีก
ติ
เมื่อแม่มนมาหนีเมื่อแม่เมื่อแม่
น่ะ ว่าแต่บ่ถือติ
อืม
เอาละแม่ติ
ความกระดุม ก็มันจุบน้ำเห็นแล่นแล่นลูกโอ๊ก
โอ้ยรายงานกับว่าได้เขียนซ้ำได้นี่ จนได้ติดแอร์จักซ้ำไหนมันฮ้อนนะเข้าไปในห้องนะ
ตะกี้ไม่มีแอร์บ่
อืมแต่เก่าบ่มีแอร์เลย
เซ็ตตัวมัน
อืม
ต้นสิมาติดแอร์นี่ได้หาก็ได้เดือนเดียวนี่ มันสิตายแล้วเล่าแล้วสิตาย ออกมาก็คุบคุบจะแค่พู้นแหละ
ป้าค่าไฟเดือนนี้สามร้อยเติมเลย
อันนี้ก็ นั่นสาม
คนไปเป็น
ก็ถือทยายอัน
อ้าว
กระดุมเส้นสาม
เส้นสามบ่นะ
เส้นสามอันนี้
โอ้ยกระยาเราสัน
เส้นสาม มันก็เลาะ
ตัว น้
นอนนอนผู้ใดมันอีก
โคบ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  แต่โคบโคบ
ปลาย่านกล้องได้ดิ
บ้าสิยานหลายคน
บ่แล้วมันบ่ตีงนี่แหละ
โอ้มันบ่ตีงติ
เออมันบ่ตีงก็ว่าบ่มีเลยเนาะ
เออ โอ้ มันสิลงเริ่มลงแล้วนี่
โอ้มันลงสว่านนี่คุณ
ปลานะ เมื่อคืนกับ ปลา เมื่อคืนนี่ติ
เออทุ่มหนึ่งอะมันบ่ทุ่มกว่ามันเบิดอยู่แล้ว
อืม
มันอุบาทให้ปลาปีนั้นเนาะ
ำตัวน้อย
กระยามันถึงหลาย สองอันนี้ได้ตลอดเลยสองอันกระดุมอันนี้
เปลี่ยนไทย ให้ดอกนี้มีมีคนไทยก็มีกำลังใจ
บ่มีจักตัว
บ่มีบ่มีได้ป่ะ มันค่ำบ่
บัดมันมา
มันคำ
บัด
สิเปลี่ยนปลาหนังบัดนี้ติ ฮอนยามมันสิเปลี่ยน
เออที่บอกเจ้ามาถ่ายอยู่เมื่อวานเจ้าถ่ายอยู่ในทุ่ง
โอ้ยก็ให้ย่อยซะแล้วมื้ออื่น เขาบ่พาข่อยมาง่ายเด้
เดซาน
อืม
<laughs> มันถึงตะเวนบ่นางเตี้ย
บ่ายสาม
บ่เด้
หมอนี่รถดักขนาด
ถือแต่บ่ายสาม
บ่ได้ข่อยข่อยนี่บ่มา
เออ
เพิ่นผู้นี้หันอวนตั้งแต่ตั้งแต่สองโมงกว่าพุ่นผู้นี้อวนโอ้ยไปรถว่ะ
ตะเวนก็สิลงละ
อยากได้นี่แหละจะจังได๋ผู้นึงเพิ่นหากินอยู่เมื่อยท่านเสียงฟ้าแล้วฮะ
มันฮู้จักคือหยังนี่ติ
อืม
ได้ยินเสียงฟ้ามันก็ไปแล้วติ
เจ้าแล้วมันล้างหัวป่าลงบ่จักแล้ว
ปูน่ะล้างหัวปลาซั่น
เดี๋ยวคันฝนตกมื้อแลงนี่ครับบึ้มเลยแล้วป่า
บึ้มเลยได้ติ
มาบอกเราเด้อเจ้าเตรียมมาถ่ายรถ
บ่ตอนใดล่ะ
ตอนเช้าตอนสองโมงสามโมงนี่แหละ
ติ
คันฝนตกได้ถึงแน่นอน
อืม
สามโมงแลงวันนี้ลง
บางทีลงบ่ทันป่าเป็ดบ่
ทันที่เก่า
เส้นห้า
ค่อยเห็นเส้นสามนี่
เส้นสามไม่ลืม
ถือคู่บาทเด้
อืม คือเบิดปิดลงมานะ
เมื่อสิเมื่อบ่
หมดแล้ว อันขามันอยู่อยู่เฮือนขากระลุงเจ็ดศอกค่ะ
อันอยู่หันนี่มันหยังซะ
อันแปดศอกอ่ะ อันอันอันลางกระลุงอยู่นี้ขาอยู่
ตูเตี้ยมาแล้ว
เออ
เตี้ย
ขาแปดศอกคนนะ มาแล้วคนนี้มาแล้วลูก วันนี้ลูกไว้เที่ยงลูก
มันขาด
กินตัดติดอยู่
อืมถืออยู่ได้ถือคู่บาทได้
มันหอมนะ
หึ
เออมันหอม
มันหอมบ่
เฮ็ดอยู่หมู่เก่าเนาะบริเวณภาคนั้น เฮ็ดอยู่หมู่เก่ามันปีปีนั้นกับตู้เต่าปีนั้น คิดได้
เออแต่ สร้างภาพเนาะ
โอ้ โอ้ ในการในการ ค่อยว่าอันซองกระดุงอันนี้สิถือขนาด
ถือ
ซองกระดุงอันนี้
อันถือกว่าหมู่อยู่แล้ว
เออ
มันก็ได้
โอ้ยหอน
อันได้ยินซาว่าเจ้าอะไรได้กับผู้นั้นอะไรได้
อืม อืม
วันนี้มาบ่เห็นเอาเพิ่นไปใส่แต่เขาก็เลยพุ่นนะ
เมื่อเลย
<laughs>
เมื่อยแล้วก็เมื่อเลยเมื่อซะก่อน
สะออนขนาดแล้วมันถือ
โอ้ถือขนาดตัวนั้น
ใส่
มันตัวใครที่ตัวนั้นก็ได้
มันหยัง
ผมปลาลัดถือเลยนะ
ปลาร้าอยู่ที่ไหนนี่
อันนั้นของอัน ตุทร ถือบ่
แต่บ้านสำคัญจะว่าค่อยๆยกเบิ่งนะแม่มันว่าเขาว่ายกมึงสามบาทเลย
อืม
มันถือมันถือตลอดอยู่แล้วของข่อย
เออ เออน่ะ
เอ้า
ฮะปลอมลงได้เมื่อกี้นี่
ไปหาลงลูกพี่ก่อน
เป็นหยัง อันนี้ค่อยขาดบ่
ฮะ
ยางค่อยขาดบ่มันเป็นฟอง
ปลอมลงเมื่อกี้
บ่น้ำมันอันนั้น
มาเมื่อกี้นี่สิได้หลายได้ได้บาทละหลายเห็นเนาะ
นี่เซียว
ว่ามึงนี่มึงเป็น
บ่อยู่ซื่อๆเลยนั่น
ฉีดยาแล้วให้พักผ่อนได้ติ
มาเห็ดร่วงกระดุกแล้วป่าคนที่ลงคนบ่มาตึกได้บ้าน
ขากระดุ้งข่อยมันบ่ลง
เป็นอะไร
เออ
ได้อยู่ดอกได้ก็ได้ปลาขาวเนี่ย
เอ้าบ่มีปลากระเด้าได้ปลาขาวสิได้ปลาหยัง
ลุงนี่มาข่อยจะว่าขาอยู่เฮือน
ถือได้หันนะบาทนะน่ะซองกระดุงอันนี้สิถือตลอดเลย
โอ้กระดุ้งข่อยก้อที่มันดัน
มันก็หยัง
รัดปักรถใส่ก้ออันมักหินหันบ่มีได้บาดนี้
เออ เออ
เดียวกินมื้ออื่นจังแล้วมันถือคำมาถือปลานังก็ว่าจัก
หาเมื่อเช้าก็ได้หลายได้
เอ้ยมาสาวจังมาให้เพิ่นเอาแต่ละมา
เมื่อเช้านี่หัน
ปลานางหันติ
มีปลาได้เออน้อยไปแต่ปลาสังแงน
ปลาปลาสะแงงล้วนๆเลย
มา
ปลาสะแงงปลาเสื่อม แม่วะ
อืม มันถือถือได้กระดุงอันนั้นก็ได้อันนี้ก็ถือ
บ่อยตะป้อนลง เมื่อวานเนี่ยบ่อยตะป้อนป้อนลงอ้ารถเลย
ซองกระดุงอันนี้ ซองกระดุงอันนี้สิถือ
เอาลงบ่ถือจังว่ากับ
บ่ถือจังว่าก็บ่ตั้งได้ติ
เออฝาซี่กึ่งๆหันดีดี
อืม
เออ มาแล้ว
น่ะอันนั้นถือตลอดเลยนะฮะ
มาแล้วมาแล้วทางนั้นทางนี้ดิ
อืมทางนี้ดีทางนี้ดี
ทางนี้ดีทางนี้ดี ทางนี้บ่มีจักตู
อืมอืม ไปทางนั้นติ
เออ น้ำมันแห้งกว่าเก่าเลยกระดุ้งมันระเวินเลยวันนี้ฮะ
อืม ทางข้ามทางถือเลยติ
จักแล้ว
ก็ถือก็ถือปลานางอะไรเจ
ผู้ใดป้าถือได้ฮะ โอ้ขั้นถือถือปลาหนังติ
ปานางก็ปลาห้าคองนี่แหละ
มีจักตัวทางนี้
อืม
น่ะบ่มีบ่มีหลาย
เนี่ย มีสองมีสอง
บาทบางทีนี่ไม่ได้จักตัว บาทนี้ได้สองพอดีทดแทนบางทีหันตัวนึง
อืมทดแทนบาทที่ยอหัน
อืม ตีตัวละบาทนะ บาทละตัวนะ
บาทละตัวตัวละบาท ถึงว่า
บ่ขาดบาทละตัวพอแล้วที่
อืม
ยังมาเช้า เจ้ามีเวลาเจ้ามาโลดถ่ายค่อยมักขนาด
เดเดโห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  บาดนี้
มันถึงหลายกว่านี้ยังมาเช้าหั่น
ติ เมื่อเช้าหันหลายกว่านี้
อืม หลายกว่านี้เลยเนาะ
เออ
เบิ่งมันห้อยในตาปาน น้ำพุ่นละ
เฮ้ยคนมาตีสี่เมื่อเช้านี่
มือมือนี่เด้นางมือนี่เด้
อื่นบ่
โอ้ตีสี่ติ
มันเมื่อแห่งยอดู
คนเมื่อแห่งยอดูติ
เมื่อวานนี่บ่
ถือถูกบาทถูกเด้
คนเมื่อ คนเมื่อแล้วคนบ่อันนั้นมันแห่งถือแล้ว
อ่า คนบอกกวนหลายคนติ
อืม
นี่เอ้ยคนสิได้ป่าเพิ่นว่า ป่าพวกถือผลมา
อืม
มาตัวเมื่อประเทศ
โอ้
นั่นบ่เป็นแต่เมื่อได้เนาะข่อยว่าคันมาถึงซ้ำนี่ก็ย้อเลย
พุ่นน่ะ เออ
ป้าสองปีแล้วได้ถ่าปลานี่ฮัน
เออ
เฮ็ดผู้เดียว
ปีที่สามได้นี่ฮัน
เนาะ มันมันอันนั้นมันมีน้ำหันสองปี
สอง สองปีฮันบ่ได้มีป่าได้
เออ
มีแต่น้ำมาบ่ป่าบ่มี
ทางฟางทาง
ปีนี้ปีที่สามนี่ฮัน
คอยกับพ่อที่มาเจอนี่แหละไทย
อืม
หากว่าคนแต่เขตกอไผ่ลงไป
ปานปานค่อยๆมื้อเช้านี่บ่ป้าเอ้ย
ถือได้อันนั้นก็ดีอันนี้เด้
สามตัว
สามตัว กระดุงสองอันนี่หันถือตลอด
ถึงตลอดเนาะ
อืม
ว่าแต่มัน
แม่นค่ะ
ว่าแต่มันบ่ขาดบาทละยาดอก
ว่าแต่บ่ขาดบาท เมื่อเมื่อเช้านี้พากันไปอันตึกกันยายทอนน่ะพากันนั่งคุยกันป่าบ่ถือพากันนั่งคุยกันเรื่องอื่นเรื่องนี้ไป
ลงมาพี่ก็บ่ลงมาหือผู้ใดก็ได้ เฮามันเฮาบ่ย่อไป
นี่ซองกระด้งนี่จะถือ
เฮาบ่งัดเถยบ่งัดไปเอากระดูก
ถือปลาทุกบาทเลยทุก ได้ทุกที่บุญนะแห้งหลายตัวนะ
ตัวนี้มีสองตัว
นี่ของไปเกียงถือได้ใบของเรา
เออพุ่นนะเป็นพวกเลยพุ่นเลย ซองกระด้งอันนี้พอลุ้นพอลุ้น
มีกุ้งแล้วครับเลย
นี่กุ้งล่ะ
นะ เดี๋ยวปลาเสื่อมก็มา
โอ้เดี๋ยวปลาเสื่อมก็มาติ
ได้ตัวหนึ่งละได้
อืม
เต่าเอ้ย
มาแล้ว เริ่มเยือนแล้วบ่
ได้ปลาเชียมตัวหนึ่งละได้
ปลาเสื่อมเริ่มมาแล้วติ
บ่ได้ต้มผู้หนึ่งอู้เหนียวขนาดซุมนี้
เหนียวเหนียวไปหอมกันเหนียว
สองอันนี้อันไหนถือ โอ้ถือได้อันนี้ก็ดีถือทั้งสองเลยโห
น้ำไหล
จะเอามุมทั้งสองเลยถือทั้งสอง
แล้วก็ไป
พากันตักเอาบทบาท <laughs> ท่าตัก <laughs> ท่าตัก
แสดงว่าโอ้ย
ฮะถุงเหี่ยบ่
แต่พอมันอันนั้นอะไรคำถุงค่อยค่ะ
ถุงขาด ติ
อืม
เพราะว่ามันเต้นเต้นตลอดออกอะนะ
อืม ถุงค่ะ
อืม
หาเมื่อเทื่อเดียวรู้
ขาดบ่เท่า
อยู่ใส่ตัวอยู่ใส่ รู้แม่งบ่
โอ้ ถูกอีกแล้วติ อืม ได้ครูบาสิก็โอเคนะ
อืม
เอาหอยไว้นี่
หอดมันก็ติดคือเก่า
ถือบ่นี่ก็เลย
นี่เจ้าค่ะ
ถือ นี่ก็ถือเลยนี่ก็เลย
ปลาเสื่อมมาแล้วพ่อค่ะ
โอ้ปลาเสื้อมาแล้ว
ถึกใจเพิ่นเลยเนาะ
ปลาเสื้อมาแล้วสัน
บ่บ่แม่นเว้าซื่อๆ ส่วนละนี่เจ้าค่ะปลาเสื่อมบ่มาบ่คะ
เออ โอ้ถือคู่บาทแล้วกระดุงอันนี้ กระดุงสองอันนี่สิถือคู่อันเลยได้นี่ถือคู่อันยก
ก็เห็นปลาเสื่อม
เออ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 ปลาเชื่อมาแล้วปลาเชื่อมาตัวหนึงแล้ว
ยกยอยกยอนี่ หันปลาเสื้อมาแล้วสัน
เสื่อมหางยาว
ปลาเสื้อมาแล้ว ปลาเสื้อมาแล้ว
ปลาเชื่อมาหนึ่งตัวแล้ว
ปลาเสื่อมอีสาน
อืม
มาแล้วบอกทักนักอะไร
เออค่ะ เก่าหางเนาะ ดูบ่จะแกงไก่ใส่บาย
อ้อมนกอันนี้อ้อมใช่นกอันนี้ฮะเดี๋ยวมาแล้วทั้งนั้น
เออมาแล้วข้างในโอ้ สองกระดุงนี่โอเคค่ะ
กล้องขันมืดแล้วบาดนี้กล้องกันได
อืม
เอาคนคือหลายได้มาอยู่นี่
ปลาเสื้อมีบ่
อืมบ่มี
ก็จะเอาตึกกระดุงบ่นั่นก็ดี
แล้วรอมันมืดพุ่นละ
อืม
ถือกุ้งน้ำแล้วบัดนี้ค่ำ
ถือกุ้งน้ำบ่
กุ้งมันมาตลอดแต่มาที่แรก
ติ
กุ้งค่ะมันถือที่แต่มาที่แรกกุ้งค่ะ
อืม
มันบ่มีคำนี้มืดดอกกุ้งค่ะ
อาอาบ่ ตัวนี้เด้อาอาบ่ตัวนี้ก็ดี
คอบ่ขาดบาท
อาอาบ่นี่ก็ดี
บ่อ้าหักคอบ่ขาดบาท
พ่อบ่ขาดบาทติ
อืม
บ่ได้ยอฟรี
อืม
อืม
ตัวเดียวซักบัดนี้
เออ ไม่ได้ยอฟรีแล้ว
ปลาข้าวฟองอะไรข่อยมากค่ะ
ครับของปลาข้าวของพะใหญ่ได้ล่ะ ตัวใหญ่
บาทเห็นบาทบ่บาทบ่มีก็บ่มี
เออถืออยู่
มาแต่เช้าบ่
บ่มาเมื่อกี้นี่
มาแล้วค่อยเมื่อบ่ละดอกค่อยหากันมา
อืม
อ๋อ อื่นสิบสี่ค่ำ
ถือทั้งสองถือทั้งสอง
โอ้ยถือทั้งสองกับตัวเดียววันนี้ก็ได้ ปลารดตัวเดียว
อืม
ปลานี่นะปลาข้าวกองนะมันคือบ่ถือข่อยบาทละถ้วยเนี่ยข่อยมักขนาด
เด้ โอ้ยเอาไปทอดกินก็คักได้มันยางหันเนาะ
มันบ่ได้ค่อย
บ้านแม่ของเจ้า
มันบ่ได้คั่วมันบ่ได้คั่ว
บ่ได้คั่ว
เออไอ้ปลาแดกมันบ่ได้คั่วข่อยมัก
เออ เด้ เฮ็ดไปแดก บ่ได้คั่วยากติ
อืม
คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณมาก
ติดตามคลิปต่อไปได้จ้าขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะโชคดีค่ะมันๆค่ะเฮงๆปังๆค่ะทุกคนค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะดูแลตัวเองด้วยนะคะ อยู่ดีสบาย โชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะทุกคน โชคดีจ้า บ๊ายบาย